สวัสดีค่ะ จินนี่ค่ะ วันนี้พบกับช่วงคุณไม่ชัวร์แต่ I'm sure ค่ะคำถามวันนี้นะคะ ถามมาว่า ถ้าวันนี้ครอบครัวมีประวัติความดัน เบาหวาน มะเร็ง จะมีผลต่อการทำประกันสุขภาพหรือไม่ การทำประกันสุขภาพนะคะ เป็นเรื่องของส่วนบุคคล หากเราไม่เคยตรวจพบโรคดังกล่าวก่อนการทำประกัน หมดห่วงได้เลยค่ะ เว้นแต่ว่าบริษัทประกันจะเห็นว่าเรามีการผิดปกติ เช่น น้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ มีการเข้ารับการรักษาพยาบาลมาก่อนล่วงหน้า บริษัทอาจจะให้เราไปตรวจสุขภาพเพิ่มตามที่บริษัทกำหนดค่ะ แต่ว่าถ้าวันนี้เรารู้ว่าครอบครัวของเรามีความเสี่ยงสูงแล้ว รีบทำประกันสุขภาพไว้ตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่าค่ะ เพราะเราก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากกว่าคนปกติค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีคำถามที่คุณไม่ชัวร์แต่ต้องการคำตอบที่ชัวร์สามารถส่งคำถามของคุณมาได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในช่วง คุณไม่ชัวร์แต่ I'm sure ค่ะ